ในแต่ละปีนั้นจะมี
Shit hits the fan,
เกมสยอง
at least we can rely on air support to pick us up.
ขวัญที่น่าสนใจ หนึ่งใน นั้นก็มาจากซีรีส์
I'm sure it won't come down to that.
The Dark Pictures Anthology ซึ่งเกมประจำปีนี้นั้นคือ
You seem confident. You seem surprised.
House of Ashes เกมที่ 3 ในซีรีส์ The Dark Pictures Anthology ยังรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดี ศัตรูตัวฉกาจสลับกับช่วงเวลาที่สนุกสนาน แต่การควบคุมความน่ากลัว การผจญภัยต่างๆ ก็ยังทำให้เกมนี้ยังโดดเด่นในซีรีส์นี้ได้เรื่อยๆ ถ้าหากคุณไม่เคยรู้จักกับซีรีส์นี้มาก่อน House of Ashes นั้นเป็นเหมือนภาพยนตร์ interactive ที่ทำให้เรานั้นเสพเนื้อเรื่องอย่างอิ่มเอมขึ้น เพราะมีการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องราวนั้นๆด้วย มีจังหวะฉับพลันที่ทำให้เราต้องกดปุ่มภายในเสี้ยววินาที จังหวะ action button นั้น การกดปุ่มผิดจังหวะจะทำให้ character นั้นตายไวได้ และทำให้เนื้อเรื่องออกมาไม่ดีแน่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ทำให้ผู้เล่นนั้นมีส่วนร่วมในฉากต่างๆ และทำให้เราไม่ใจลอยหรือเหม่อไป เพราะว่ามันจะมีฉากที่ทำให้เรานั้นตกใจ และต้องควบคุมจอยอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม setup แบบนี้อาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับผู้เล่นที่มีประสาทสัมผัสไม่ค่อยเร็ว หรือไม่ค่อยชิน ซึ่งนั่นทำให้มีการนำระบบใหม่เข้ามา คือโหมดง่าย ปกติและยากเป็น option ที่ช่วยให้ผู้เล่นนั้นสามารถเพลิดเพลินกับเรื่องราว ในระดับความยากที่ตัวเองต้องการได้ และปรับให้ความเข้มข้นนั้นสมควรพอดีกับความสามารถของตัวเอง โดยที่เรายังสามารถปรับความเร็วในการที่ action นั้นจะปรากฏระยะเวลาที่มันจะอยู่ และการโต้ตอบทั้งหมดให้อยู่ปุ่มเดียวกันก็ยังได้ ซึ่ง House of Ashes นี้ทำให้เปิดกลุ่มผู้เล่นไปสู่กลุ่มที่ไม่จำเป็นจะต้องมี reflex ที่เร็วมากก็ยังสามารถเล่นเกมนี้ได้
Download complete.
และลดแรงกดดันในเกมให้น้อยลงด้วย และสิ่งที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งที่เติมเข้ามาก็คือ การควบคุมมุมกล้องแบบ
What?
360 องศา
What?
จากซี รีส์ก่อนๆหน้านี้ที่เป็น
You want to ask me something?
มุมมองแบบกล้องวงจรปิด
Tell by that look on your face.
Resident Evil ภาคแรกๆ
You think
ซึ่งช่วยให้เรานั้นมีอิสระในการสำรวจมากขึ้นทำให้เราค้นพบข้อมูลสำคัญหรือลางสังหรณ์ในการ
Taking you're talking about the skipper? He's a nice guy.
เสียชีวิตของตัวละครต่างๆ
Around here, guys don't cut it.
ดูจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น และมันก็ทำให้เรานั้นอยากเดินไปสำรวจฉากต่างๆ มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม การหมุน 360 องศานี้มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเข้ามือเราไปตลอด บางทีตัวละครมันก็หมุนรอบๆ ราวกับรถถัง แล้วก็เคลื่อนไหวช้าๆ มันก็เลยทำให้ผิดธรรมชาติไป รวมถึงมีระบบการใช้ไฟฉาย ซึ่งการส่องไฟฉายไปข้างหน้านั้น จะทำให้เรามองเห็นพื้นที่นั้นๆ แต่สูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ไป โดยรวมแล้วมันอาจจะยังไม่ค่อยถึงมาตรฐานของเกมที่ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติเหล่านี้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะทำให้เรานั้นเล่นง่ายขึ้น หรือจะเอาไว้สร้างความหวาดกลัว ก็ยังไปไม่ถึงจุดที่เคยมีเกมที่นำระบบนี้มาใช้แล้วทำได้ดี เรามาพูดถึง setup เนื้อเรื่องของเกมนี้กันสักหน่อยนะครับ setup ของ House of Ashes นั้นเป็นเรื่องของปี 2003 สงครามระหว่างความขัดแย้ง ระหว่างอิรักกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะบอกเรื่องราวขณะค้นหาอาวุธเคมีของซัดดัมฮุสเซน กองทหารนาวิกโยธินของสหรัฐที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ในขณะนั้น กับทหารอิรักอีกหนึ่งคนจำเป็นจะต้องยืนหยัดจับมือกัน เพื่อเอาชีวิตรอดจากฝูงสัตว์ประหลาดโบราณที่ซ่อนอยู่ภายในนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ซ่อนเอาไว้อยู่มากมาย แต่เกมนั้นก็ยังพยายามที่จะหลีกเลี่ยง การสนทนาเกี่ยวกับการเมืองที่อาจจะถูกเชื่อมโยงไปสู่เรื่องจริงได้ โดยจะมีการพูดอย่างเต็มที่แค่ว่า war is bad หรือสงครามนั้นเลวร้าย หรือ uniform are just uniform ก็คือเครื่องแบบมันก็เป็นแค่เครื่องแบบเท่านั้นแหละ ซึ่งหมายความว่าเราสู้กันเพียงเพราะหน้าที่ของตัวเองประมาณนั้น ซึ่งดูแล้วมันก็จะเป็นความคิดที่ดีแล้วที่ทำอย่างนี้ มันทำให้เป็นการผลักดันคอนเซปต์ของเนื้อเรื่องว่าศัตรูของศัตรูคือเพื่อน เป็นธีมที่ทำให้เรานั้นรู้สึกถึงสิ่งนี้ได้ตลอดเวลาทำให้เรานั้นสามารถเสพประเด็นเหล่านี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องนึกถึงการบิดเบือนละเอียดอ่อนเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไปตามเส้นเรื่องของเกมได้ ถ้าหากคุณคาดหวังถึงความน่ากลัว ความสยองขวัญจาก House of Ashes นั้น คุณอาจจะผิด หวังสักหน่อยถึงแม้ว่าการ
Eric, take a look at this.
You think it still works?
ออกแบบสัตว์ประหลาด ต่างๆนั้นจะดูดี
Let's find out, shall we?
มีความน่าเกรงขาม แต่ว่ามันออก จะแลดูเลื่อนลอย
The tape is all tangled up.
หลุดจากคอนเซปต์ไปสักหน่อย เพราะว่า House of Ashes นั้นทำให้ รู้สึกเหมือนเรา
It's fine, I can.
กำลังอยู่ในหนัง
Fucking man.
แอคชั่น
If I gotta fight these things,
ระทึกขวัญ supernatural ที่มีสิ่งมีชีวิตต่างๆ
there's no one else I would want by my side.
คอยจะฆ่าผู้เล่นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเราก็ยังจะพอจับจังหวะได้ เพราะว่ามันมีการ build up ที่คาดเดาได้ว่าหลังจากนี้มันจะ มี jump scare และมันก็มี
Know I always got your back, buddy.
ซึ่งในบางจังหวะนั้นก็ไม่ได้ทำให้เราเกิดความกลัวขึ้นเท่าไหร่
I'm one man.
กลายเป็นว่าเราค่อนข้าง enjoy กับมันซะมากกว่า แต่ตัวเนื้อเรื่องเรื่องราวของมันนั้นก็มีช่วงเวลาที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นทำให้เรานั้นอยากจะตามติดชีวิต ลูกเรือไปในเส้นทางต่างๆ
This is something else.
หรือแม้กระทั่งดูเขาตายด้วยวิธีการต่างๆ
Think?
ก็ ยังเป็นเรื่องน่า
Well, no, I mean places like this would be bombed without a second thought.
สนใจอยู่ดีในบรรดาคาแรคเตอร์ต่างๆ ที่เราสามารถ เล่นได้นั้นก็จะมีปมภายใน
These relics are better off just
การขัดแย้งระหว่างบุคคล
What's your problem?
ทำให้เกิดดราม่า อะไรต่างๆ
These people didn't ask for this war.
ซึ่งบางทีอาจจะดูงี่เง่าบ้าง ปัญหารักสามเศร้า ระหว่างราเชล สามีราเชล แล้ว ก็ผู้ใต้บังคับ
Why are you defending the enemy, Sergeant?
บัญชาของเธอเป็น เรื่องหลักๆ
You and me both know they're not all our enemies.
เลยทั้งๆ ที่ในตัวเส้นเรื่อง นั้นเรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งมี
Fuck, Jason.
ชีวิต ที่พร้อมจะฆ่าเรา
About the girl at the checkpoint?
แล้วแข็งแกร่งจนแทบจะเป็นอมตะด้วยซ้ำกลับมีการ
So when did you stop wearing your wedding ring?
When did you stop wearing yours?
แทรกเรื่องนี้มาทำให้เลยรู้สึกแปลกๆไปสักหน่อย กลายเป็นว่าเมื่อ ถึงจุดๆนั้น
I didn't.
เรากลับจะต้องหาคำตอบว่าเราอยาก จะนอนกับใครมากกว่า
Always close to my heart.
มันเลยดูไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่ เป็นบางจุดที่ทำให้สิ่งนี้มัน drop ลง กลายเป็นว่าตัวละครที่น่าชื่นชอบกลับเป็นซาลิม
You're always a good guy.
ทหาร อิรักเขามีแรงจูงใจที่มีเหตุผลพอจะเข้าใจได้
You're too good for me.
การอยากกลับบ้านไปหาลูกชายของเขา รวมถึงความสามารถในการส่องป่าต่างๆ
Have you forgotten what this ring means to me?
นั้นก็ทำให้มันน่าสนใจ แต่ในอีกแง่มุม
I want you back, Rachel.
หนึ่งตัวละครอย่างเจสันที่ดูแล้วจะเป็นบทของคนอ่อนแอไม่มีความอดทน มันก็น่าดึงดูดเราเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมีปมอยู่ในนั้น ความบอบช้ำทางจิตใจ การ ยอมรับซาลิมอย่างค่อยเป็นค่อยไป
You're pretty damn good.
ก็เป็นเนื้อเรื่องที่เสพง่ายและน่าติดตาม ถึงแม้ว่ามันจะมีจุดดีกับจุดไม่ดีปนๆกันอยู่ในเส้นเรื่องของเกมนั้น แต่โดยรวมแล้ว Presentation ของเกมนี้ก็ยังคง
I knew it.
What do you want from me, Eric?
โดดเด่นจนทำให้เรานั้นมองข้ามข้อด้อยๆไปได้บ้าง
How many times
โดย สรุปแล้ว
we thought she had a bomb?
House of Ashes นั้นไม่ได้ เป็นสิ่งที่เสพความ
It's just a bag of groceries.
น่ากลัว
We fucked up.
หรือทำให้เราแปลกประหลาดใจนัก แต่มันก็ยังเป็นซีรีส์สยองขวัญที่ดี คุมโทน ไปกับเกม
That girl's death is getting under your skin, buddy.
ตัวก่อนหน้านี้ได้ไม่ว่าเรา จะเล่นคน
Yes, as a matter of fact, it is.
เดียวหรือ co-op ผลัดกัน เล่นกับเพื่อนอีก 4 คน
Isn't it getting under yours?
ก็ยังทำได้ เช่นเดิมถ้าหากคุณชอบ
I saw what you did to that shepherd earlier,
ซีรีส์
and your tough guy act isn't ever going to make that shit right.
The Dark Picture Anthology เกมนี้ก็ ควรจะต้องโดนเช่นเดียวกัน
You still have an sniper coming.
ซึ่ง นอกจากเกม
Eyes open.
The House of Ashes ที่ออกมาปีนี้แล้ว
Let's go. Christ,
ก็ยังมี Before Dawn ที่เรา
these doors took a hammering.
ยังต้องตั้งความหวัง
Stains must have come through here before us.
กันในอีกปีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณบทความจากเกม
Whoever manned that weapon took a stand in front of the mob.
Informer นะครับ
Before they got massacred from behind.
เราก็นำมาเล่าให้ฟังสำหรับเกมใหม่ที่ออกมา เป็นซี รีส์ที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับ
These creatures aren't dumb.
ใน The Dark Pictures Anthology นี้ House of Ashes มีปล่อย
Predators. Bet your bottom dollar they came this way before.
บน Xbox Series X PlayStation 4 Xbox One และ
They could come again.
PC ก็ไปติดตามเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องประมาณนี้แล้วกันเนาะคราวหน้าเราจะมีอะไรกันก็ไว้ค่อยมาติดตามกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ